ผมกลับมาเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง พร้อมกับเกราะป้องกันใหม่ที่ชื่อว่ากฎข้อที่ศูนย์ ผมบอกตัวเองว่า คราวนี้ผมจะไม่เหมือนเดิม ผมจะมองมันด้วยสายตาของนักลงทุน ไม่ใช่นักพนัน แต่นิสัยเก่ามันตายยาก ทันทีที่เห็นแท่งเทียนขยับ สมองส่วนที่เสียบติดความเสี่ยงก็ทำงานทันที ผมเริ่มเห็นสัญญาณขาขึ้น ทั้งที่จริง ๆ มันอาจจะเป็นแค่การพักตัว ผมกำลังมองเห็นสิ่งที่ผมอยากเห็น มันคือสงครามภายใน ระหว่างนักพนันในตัวผมที่กระหายแอคชั่น กับนักเทรดคนใหม่ที่ต้องการรักษาชีวิตรอด เสียงในหัวตีกันยุ่งเหยิงไปหมด ผมดึงมือกลับแล้วถอยออกมาดูใหม่ ผมเพิ่งเข้าใจว่ากราฟมันไม่เคยหลอกเรา มันเป็นแค่กระจกใสที่สะท้อนความโลภและความกลัวในใจเราต่างหาก ถ้าผมเห็นแต่ขาขึ้น นั่นแปลว่าใจผมลำเอียง ก่อนที่จะเริ่มเทรดได้จริง ๆ ผมต้องเรียนรู้ที่จะเช็ดกระจกบานนี้ให้ใสสะอาดก่อน ลบความอยาก ลบความกลัว ลบอัตตาออกไปให้หมด เพื่อที่จะได้เห็นตลาดในแบบที่มันเป็นจริง ๆ ทุกวันนี้เมื่อผมมองกราฟ ผมไม่ได้มองหาเงิน ผมมองหาความน่าจะเป็น ถ้ากระจกไม่ใส ผมจะไม่ก้าวเข้าไปในนั้นเด็ดขาด